สวัสดีค่ะ มิ้นโตออโต้คาร์ค่ะ
สวัสดีครับผมบอยโตโต้คาร์ครับผม
แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่บอยอีกแล้วนะคะ ในช่วง
รถเข้าใหม่
รถเข้าใหม่ค่ะ
ครับ
และวันนี้นะคะเราก็อยู่กับคันนี้เลย Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ GT Premium นะคะ คันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เปิดตัวป้ายแดงมาในราคา หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท แต่ที่โตออโต้คาร์ของเราจัดมาในราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งราคานี้นะคะเป็นราคาก่อนเก็บงาน เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีการเก็บงานเสร็จหมดเรียบร้อยเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของราคาที่ปรับขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เรามาดูกันว่าจะมีการเก็บงานในส่วนไหนบ้าง เดี๋ยวให้พี่บอยเลยค่ะ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ด้านในของเครื่องกันเลยนะครับผม
จ้า
ตัวนี้อ่ะนะครับผม
อันนี้คือสภาพที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ
โอเคนี้ไม่ไม่มา มาฝั่งนี้ก่อนนะครับผมต้องการให้เห็นเลยนะครับผมเครื่องยนต์แห้งนะครับผมไม่มีคราบน้ำมันนะครับผมประเก็นฝาวาล์วฝาสูบอะไรเงี้ยไม่มีรั่วซึมลงไปถึงลึกๆข้างในนู้นในช่วงของส่วนของ
ค่ะ
อ่า เกียร์ด้วยนะครับผมเกียร์จะอยู่ตรงนั้นเกียร์กับเครื่องจะต่อกันอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับผมแห้งนะครับผมน็อตต่างๆไม่มีการขยับนะครับของพวกฝาวาล์วอะไรพวกนี้นะครับผมท่านบ่งบอกได้ว่ารถคันนี้ยังไม่เคยผ่านการซ่อมการโอเวอร์ฮอลใดๆทั้งสิ้นมานะครับผม
ค่ะ เพิ่งรับเข้ามาสดๆเลยนะคะ
อ่ะ สภาพลูกค้าดูออกอยู่แล้วนะครับผมจะเห็นคราบฝุ่นบางๆคราบอะไรที่เป็นจับอยู่นะครับผมอันนี้คือเรายังไม่ได้ล้างอย่างที่บอกวัตถุประสงค์เราต้องการให้ลูกค้าได้เห็นแบบเรียวๆกันเลยว่า
อ่ะ ใช่ค่ะ
เราซื้อรถแบบไหนมาขายกับคุณลูกค้าเนาะมีช้ำไหมโทรมไหมอะไรยังไงนะครับผมนี่ก็บอกได้เลยว่าคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันไม่ช้ำไม่โทรมนะครับผมแต่สังเกตได้จากเครื่องยนต์จากการดูแลรักษาของเขาเดี๋ยวเราพาให้ดูทั้งภายนอกและภายในคันนี้จัดว่าดูแลรักษาดีนะครับผมฝากระโปรงหน้าเดิมในเรื่องของ
ใช่ค่ะ ค่ะ
body นะครับผมน็อตไม่มีขยับ นะครับ นี่สติ๊กเกอร์มอกต้องมีนะครับผมถ้าปาเจโร่โฉมนี้ก็ต้องอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมน็อต
มอกยังอยู่เลยนะคะ
อันนี้บังโคลนหน้าขวาหรือแก้มหน้าขวานะครับผมไม่มีขยับเช่นกันนะครับผมคานหน้าสีเดิมไม่เคยเคาะซ่อมทำสีนะครับผม ก็ฝั่งซ้ายก็เหมือนกันนะครับผมมีบังโคลนหน้าซ้ายน็อตไม่มีขยับเหมือนกันนะครับผมภายในสายฟงสายไฟต่างๆจัดเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อย จากโรงงานผู้ผลิตมาอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นเลยนะครับผมของเรารถไม่ได้คันนี้ไม่ได้มีแต่งซิ่งอะไรใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
รีมง remap อะไรเงี้ยไม่มีนะครับผมเราจะส่วนใหญ่จะเป็นแต่รถเดิมๆนะครับผม อ่ะ
สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ
ครับอ่ะมาถึงการเก็บงานรอบนอกนะครับผม กันชนหน้ามีสะเก็ดหินอยู่แล้วนะครับตัวนี้เดี๋ยวทำสีให้ใหม่เนาะตัวนี้คิ้วโครเมียมหลุดหายไปนะครับผมเดี๋ยวสั่งเบิกมาใส่ให้ใหม่นะครับผมฝากระโปรงหน้า
เรียบร้อยเลยนะ
สะเก็ดหินจุดเล็กๆอย่างนี้เห็นไหมฮะ เนี่ยจุดเล็กๆนะครับผมเท่าปลายปากกาเนาะ ไม่ได้มีแผลสดอะไรนะครับผมก็เดี๋ยวทำสีให้ใหม่นะครับ
ค่ะ
มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับผมนี่อย่างนี้สีกระเทาะนะครับผมเห็นไหมฮะ จุดเล็กๆจริงๆนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้ใหม่นะครับผมจะสังเกตว่าเดี๋ยวให้กล้องแพนดูว่ามันไม่ได้มีบุบคูดแผลสดแต่อย่างใดนะครับผมเดี๋ยวเราไล่ดูไปเรื่อยๆว่าจะต้องทำสีไหมในแต่ละชิ้นนะครับเอามาดูยางกันบ้างนะครับผมกับล้อแม็กเนาะ
ค่ะ
ยางตัวนี้เป็นยางดันลอปนะครับผมดอกหนาดอกเต็มเลยเดี๋ยวดูซิปีอะไรนะครับผมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมนี่ปี สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สามสิบเจ็ด นะครับผมเหมือนยางใหม่เลยนะครับผมตัวนี้ใช้งานกันได้อีกยาวๆนะครับอ่ะล้อแม็กนี่ชี้ล้อแม็กใช่ไหมเนี่ย
ใช่ นี่ไงนิดนิดหน่อยหน่อยนึง
นิดๆหน่อยๆตาดีนะนะครับผมตัวนี้ อ่ะไม่เป็นไรนะครับผมมีริ้วรอยบางๆนะครับผมเดี๋ยวตัดแม็กทำสีแม็กให้ใหม่เลยนะครับผมเพื่อความเนี้ยบเพื่อความสวยงามนะครับผมเช่นเดียวกับสีอะไรเห็นไหมที่เราเก็บมันไม่ได้เกิดจากแบบบุบคูดแผลสดอะไรมันคือสะเก็ดหินขนแมวสีกระเทาะเล็กๆน้อยๆนะครับผมแต่ว่าเราทำเพื่อความเนี้ยบเพื่อความสวยงามเท่านั้นเองนี่ประตูหน้าขวา
จ้า โอ้ค่ะ ค่ะ
ให้เห็นกันอย่างนี้เนี่ย นิดนิดมากเอาจะเทียบกับปลายนิ้วผมอะนะครับผมถือว่าเล็กน้อยมากนะครับผมเนี่ย
ค่ะเหมือนรอยสะเก็ดหินนิดหน่อย
นะครับ นะครับผมก็คืออย่างที่บอกครับรถมือสองผ่านการใช้งานมาแล้วก็มีบ้างนะครับผมนี่ประตูหลังขวานะครับผม รวมถึงเนี่ย ขนแมวขีดข่วนมีบ้างนะครับ บางๆนะครับผมรูปพูดง่ายว่าเหลี่ยมสันรูปทรงไม่ได้เสียนะครับผมเก็บเพื่อความสวยงามจริงๆเอาเดี๋ยวให้กล้องได้ดูภายในกันบ้างนะครับผมผ้าหลังคาเพดานนะครับผมอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับผมไม่มีขุย
ค่ะ
ไม่มีคราบอักขระใดๆนะครับผมอันนี้ยังไม่ได้ฟอกนะ ฟอกออกมาแล้วสวยงามแน่นอนนะครับผมเอาดูคอนโซลนะครับ คอนโซล ก็อยู่ในสภาพที่โอเคนะครับผมช่องแอร์ไม่มีแตกหักนะครับผมพวงมาลัย
ค่ะเกลี้ยงๆเลย
พวงมาลัยก็ ผมเห็นตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวเอาไฟส่องให้นะครับผม จะหุ้มหนังให้ใหม่นะครับผมอยากให้มันสวยเนี้ยบกว่านี้นะครับอยากให้สวยเนี้ยบกว่านี้ แต่ที่ทำเพราะว่าสาเหตุนี้แล้วกันนี่นี่เห็นไหมนี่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 
ถลอก นิดหน่อย
นิดจริงๆ
ค่ะ
กล้องน่าจะเห็นนะต้องฉายไฟช่วยนะครับผมนิดเดียวจริงๆนะครับผมจริงๆไม่ทำก็ได้จริงๆจะพ่นก็ได้นะครับผมเพื่อเพราะมันสีดำทำง่ายแต่ว่าของเราไม่นะครับผมที่โตโต้คาร์ของเราต้องการความเนียบนะครับผมทำให้ลูกค้าทำแบบจริงใจทำเหมือนใช้เองนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้เดี๋ยวหุ้มหนังให้ใหม่เพื่อให้ลูกค้าได้เอาไปใช้กันแบบยาวๆนะครับผมกว่าจะสึกอีกรอบนึงโอ้โหใช้ลืมนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เบาะจริงๆก็ตึงดีนะครับผมไม่ใช่ทุกตัวเลย มีหนังยับยับหน่อยนะครับผมหนังยับยับหน่อยตัวนี้ก็เดี๋ยวซ่อมเปลี่ยนหนังให้ใหม่เลยนะครับผมเพื่อความสวยงามในส่วนของปีกเบาะเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมชาติคนรถรถค่อนข้างสูงอ่ะ
ใช้งาน
ขึ้นลงแล้วเบาะคนขับด้วยนะครับผมยังไงก็
ค่ะ
ถือว่าปกตินะครับผมมีบ้างเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับผมเอาให้เรียบร้อยเลยนะครับผมเปลี่ยนหนังให้เนาะเอาเบาะด้านหลังนี่ต้องบอกว่าเรียบร้อยเลยล่ะทีนี้
มีบ้างนิดหน่อยค่ะ โห ใช่เรียบร้อยมาก
เห็นไหมฮะตึงทุกสัดส่วนนะครับผมตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ อ่าเห็นไหมเพดงเพดานสวยงามเอามาดูเรื่องของ body กันบ้างครับภายในก็ถือว่าเก็บงานน้อยครับผมต้องบอกว่าคันนี้จริงๆดูแลรักษาดีไม่ช้ำไม่โทรมเจ้าของเดิมถือว่าโอเคเลยนะครับผมการเก็บงานภายในน้อยมากนะครับ อาร์คต่างๆนะครับผมซับใน นี่ ไม่มีเคาะซ่อมทำสีแต่อย่างใดนะครับผมทั้งหน้าและก็หลังเลยนะครับผมเอาเดี๋ยวด้านหลังผมแกะให้ดูนะครับผมนี่อ่ะนะครับนี่ เห็นไหมฮะอาร์คประตูหลังขวานะครับผมอาร์คเดิมทั้งสิ้นเลยนะครับผมไม่มีเคาะซ่อมทำสีเหมือนกันนะครับผมเห็นไหมฮะ
ค่ะ
อ่าสวยๆกันเลยนะครับผม body เดิมๆเลยนะครับอ่ะนะครับ โอเค เอามาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับผมด้านท้าย ครับก็มาดูด้านท้ายกันต่อเลยนะครับผมอาจจะเปิดให้ดู body ด้านท้ายนะครับผมนี่ฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ
ปกติเลยนะคะ
อ่า มาดู body กันน็อตไม่มีขยับนะครับผมเอากล้องมาดูนะครับอ่านะครับในเรื่องของ body นี่ฝาท้ายเดิมน็อตไม่มีขยับนะครับผมอาร์คคมชัดนะครับผมนี่
ค่ะ
ไม่มีขยับเหมือนกันทั้งซ้ายและขวานะครับผมอาร์คต่างๆก็คมชัดเช่นเดียวกันนะครับผม
ค่ะ
ฝาตรงฝาท้ายพวกนี้อาร์คเดิมซีลเดิมนะครับผมค่อนข้างเรียบร้อยเลยพลาสติกต่างๆกับ
ยังใหม่ๆอยู่เลยใช่
พลาสติกอ่าไม่มีริ้วรอยอะไรนะครับผมแสดงว่าไม่ค่อยได้บรรทุกของอะไรนะครับผมอ่ะ
ไม่มี ค่ะ
ก็ถือว่า
เจ้าของเดิมดูแลค่อนข้างดีเลยสำหรับ่คันนี้นะคะ
ใช นะครับผมเนาะอ่ะในเรื่องของสีก็ไม่มีอะไรขีดข่วน ธรรมชาตินะครับผมพื้นผิวพวกนี้ เดี๋ยวทำสีให้นะครับผมอ่ะมาดู ด้านซ้ายแถบซ้ายกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวให้กล้องได้เห็นนะว่า ไม่ได้มีแผลสดบุบคูดริ้วรอยแต่อย่างใดนะครับผมก็
ค่ะ
ยังคงเป็นเรื่องเดิมนะครับผมสะเก็ดหินอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมฮะ
รอยขีดข่วนนิดหน่อยประมาณนั้นนะคะ
ใช่ครับผมขีดข่วนขนแมวอย่างเงี้ยนะครับผมจุดเล็กๆเล็กจริงๆนะครับผม จริงๆบอกว่าไม่เก็บก็ได้นะครับผมอ่ะอย่างเงี้ยขนแมวนะครับขนแมว
ค่ะ
นะครับ สะเก็ดหินอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมฮะ สะเก็ดหินนะครับผมอ่ะมาดูประตูหน้าซ้ายกันอย่างนี้นะครับผมเห็นไหมฮะ อันนี้ก็ ขนแมวขีดข่วนสะเก็ดหินเหมือนกันนะครับผมอ่ะนี่
ค่ะ
ก็เดี๋ยวสรุปให้เลยในเรื่องของการทำสี เดี๋ยวทำให้ใหม่ทั้งคันนะครับผมอ่ะมาดู
ค่ะ
body กันให้เสร็จก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าเราเก็บแบบไหนยังไงนะครับผมในเรื่องของสีเนาะ body แถบซ้ายเอาให้จบไปเลยนะครับผมนี่ อาร์คเดิมนะครับผมอาร์คเดิม เสาเก๋งอาร์คประตูต่างๆเดิมไม่เคยเคาะซ่อมทำสีนะครับผมนี่ทั้งสี่บาน ก็พูดง่ายว่าถึงบานนี้ก็รอบคันพอดีเดิมทั้งหมดน็อตไม่มีขยับนะครับผมในเรื่องของ
ค่ะ
body นะ อ่า อุ้ยเห็นฟิล์มอ่ะมี
ฟิล์ม
ฟิล์ม เดี๋ยวติดฟิล์มให้ใหม่เลยมีริ้วรอย
ขูดขูดนิดนึง
ขูดๆนี่เห็นไหม
ใช่ นิดเดียวเอง
เดี๋ยวติดให้ใหม่เลยนะครับผมตัวนี้นะ
โอเค ค่ะ
ทั้งคันนะครับผมไม่ต้องเป็นกังวลด้วยตัวนี้เราติดแบบอย่างดีให้เลยนะครับผมนี่
ใช่
ลูกค้าอย่างที่บอกนะครับผมต้องการให้ลูกค้าได้เห็นว่าเราเก็บงานยังไงนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวใส่ฟิล์มเซรามิกให้เลย
ค่ะ
ใส่เซรามิกเลยนะครับผมของแบรนด์นามินะครับผมกำลังมาแรงด้วยนะครับผมตัวนี้ป้ายแดงหลายๆแบรนด์หลายๆค่ายที่นิยมใช้กันนะครับผม
ใช่ จ้ะ ใช่ ใช่ส่วนมากจะเป็นพวกรถซูเปอร์คาร์นะคะที่ใช้กันนะในตัวนี้
นะครับผมตัวนี้ เราจัดให้เลยนะครับผมเซรามิกห้าชั้นรับประกันเจ็ดปีนะครับผม
เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ ค่ะ
เคลียร์ในกันแสง ยู วี เก้า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมองจากข้างในนี่ใสเหมือนใส่เลแบนนะครับผมมองจากข้างนอกอาจจะมองไม่ค่อยเห็นอ่าได้ความ private เป็นส่วนตัวนะครับผม
แล้วก็ภายในรถไม่ร้อนด้วยนะคะ
อ่าคลื่นสัญญาณต่างๆ Easy Pass นะครับผมเออบัตรเข้าผ่านประตูต่างๆ สัญญาณใช้ได้ปกตินะครับผมอ่าในเรื่องของฟิล์มเนาะตัวนี้เดี๋ยวติดให้ทั้งคันนะครับผมเซรามิกนะครับสีที่พูดค้างไว้นะครับผมตัวนี้เราทำสีให้ใหม่ทั้งคันเลยนะครับผม
โอเค ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องเป็นกังวลอีกเช่นกันตัวนี้เราใช้สีอย่างดีนะครับผม ทู เค นะครับ แห้งเร็ว หนึ่ง เค ไม่ได้ใช้นะครับผมตัวนี้ทู
ค่ะ
เค เต็มระบบนะครับผมอ่าลูกค้าก็ได้พูดง่ายๆว่าสรรพคุณของเขานี่ใสกว่า แข็งกว่า แข็งกว่าคือคือแลกเกอร์นะบางคนเดี๋ยวไปเข้าใจผิดอะไรแข็งนะครับผม
อืม ค่ะ แลกเกอร์อ่ะค่ะ
แลกเกอร์เขาจะแข็งกว่าจะทำให้สีเนี่ยทนทานต่อสิ่งที่จะมาทำให้เขา เสียหายอ่ะเอออย่างเช่น
มีรอยขีดข่วนหรืออะไรอย่างนี้
ขีดข่วนบางๆอาจจะโดนกิ่งไม้บางๆก็ไม่เข้าถึงสีขัดขัดก็ออกนะครับผมสะเก็ดหินถ้าไม่ใหญ่หรือไม่แรงจริงๆก็เอา
อ่า ค่ะ ก็แทบจะไม่เห็นเลยไม่
ใช่นะครับผมอ่าเรื่องความฉ่ำความเงาเงากว่าอยู่แล้วนะครับผมอ่าตัวนี้เราก็ที่โตต้องการเราก็ยอมจ่ายแพงกว่าเพื่อให้ลูกค้าได้สิ่งที่ดีกว่านะครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้วในเรื่องของพวก body รถอย่างเงี้ยค่ะ พี่บอยเราลูกค้าจะมั่นใจได้ยังไง
ครับ อ่าเป็นถือเป็นคำถามที่ดีนะครับผมที่เราพาชมไปเมื่อกี้ที่บอกว่าสวยที่บอกว่าเดิมนะครับผมอ่านะครับ
ค่ะ อ่า เราก็เห็นไปคร่าวๆแล้วแหละ อ่า
ก็เรายังมี บริษัทกลางนะครับผมอย่าง Go Inspection นะครับผมที่เป็นบริษัทชั้นนำจากญี่ปุ่นเลยนะครับผมเชี่ยวชาญด้านโครงสร้างหลักนะครับผมมาตรวจสอบรถเราเหมือนกันนะครับผมซึ่งสถาบันการเงินต่างๆไฟแนนซ์ให้การยอมรับนะครับผมเรามีออกใบ
ค่ะ อืม จากประเทศญี่ปุ่นเนาะ ใช่ ใช่ตรวจ
cer ให้เลยนะครับผมตรวจร่วมสามร้อยสี่สิบสี่รายการนะครับผมเพราะฉะนั้นลูกค้าสามารถมาขอดูที่เราได้นะครับผมพาช่างมาดูได้มาทดสอบมาลองขับได้นำรถเราไปเช็คศูนย์ได้เท่านั้นยังไม่พอครับยังมีระบุในสัญญาให้อีกนะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้รับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
นะครับผมเนี่ย ขนาดนี้แล้วเป็นผมผมก็โอเคนะ
ใช่ค่ะ
เคลียร์ครับผมอย่างนี้เคลียร์นะครับ
และของเรานะคะยังมีการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะ
อ่า
สูงสุดถึง สี่ ปี สี่หมื่น โลเลย
อ่านะครับผมโอเค ก่อนที่ลูกค้าจะมาลองขับเราก็ต้องไปลองขับกันด้วยครับคุณมิ้นไปเพื่อดูว่าการขับขี่สมบูรณ์ไหมนะครับผมต้องทำอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปกันเลยครับ
อ่ะได้เลยค่ะ ค่ะ
ครับตอนนี้ก็อยู่ในรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมยังครับคุณมิ้น
ค่ะ ไปเลยค่ะ
ครับเดี๋ยวขอเช็คระบบนิดนึงก่อนนะแอร์เย็นไหม
เย็นค่ะ
แอร์เย็นนะ อ่าเดี๋ยวดู จอสัมผัส กดยากจอสัมผัสน่าจะมีปัญหานะครับผมอ่ามาแล้วกดได้แล้ว
หลายที่หน่อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนนี้เปลี่ยนจอใหม่ให้เลย นะครับผม
เปลี่ยนจอเลย
เปลี่ยนจอเลยครับเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับผมตัวนี้ โอเคมาดู อย่างอื่นกระจกไฟฟ้า ไฟเพดานกระจกไฟฟ้าใช้งานได้นะครับผมทั้งสี่บานนะครับผมตัวนี้เป็นออโต้ทั้งสี่บานใช้งานได้ปกตินะครับนี่
ค่ะ
โอเคแอร์เย็นอ่ะเดี๋ยวลองเกียร์กันหน่อยนะครับผมจอดอยู่กับที่ ใส่เกียร์กล้องสามร้อยหกสิบองศาใช้งานปกตินะครับ เดินหน้าถอยหลังจอดอยู่กับที่ใส่เกียร์ไม่มีกระตุกกระชากนะครับผมก็ถือว่ายางแท่นเครื่องแท่นเกียร์อยู่ในสภาพที่ปกติสมบูรณ์ดีนะครับผมไปกันเลยครับ
ค่ะ
นิ่มไหม ซิ่งหน่อยนะ
โอ้โห ได้เลย
นะครับ นุ่มดีนะครับผมนุ่มดี ไม่มีเสียงของความผิดปกติแทรกซ้อนนะครับผม ขึ้นมาผ่านมาสองสามหลังเต่าแล้วนะครับผมนี่อีก อีกระนาบหนึ่งอีกหนึ่งหลังเต่านะครับผมตัวนี้ อ่า ก็โอเคนะครับผมเงียบดีนะครับผมแน่นดีให้ให้ความรู้สึกที่แน่นกระชับดีนะครับผมยัง firm อยู่ช่วงล่างนะครับ
ค่ะ
ไม่มีความเสียงแบบผิดปกติเสียง พวกบูทต่างๆที่แบบหลวมหรือว่าพวก rack พวงมาลัยอะไรเงี้ยไม่มีแทรกซ้อนเข้ามานะครับผมก็ ถือว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับผมอ่ะจะขอไปลองข้างนอกนิดนึงนะครับผมไปดูการเปลี่ยนเกียร์มาครบไหม เปลี่ยนกระตุกกระชากหรือเปล่ากำลังเครื่องเป็นยังไงนะครับ การทรงตัวนะครับผมเบรกนะไปกันเลยนี่ กดเลยครับ ตอนนี้ก็ความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบนะครับขึ้นไวนะเอาจ้ำคอสะพานนิดนึง เออทรงตัวดีนะครับผมไม่โยนไม่ย้อยนี่ปล่อยมือให้ด้วยนะครับผมช่วงความเร็วร้อยยี่นะครับผมอ่า
อ่าอันนี้ทดลองเบรกนะคะ
ทดลองเบรกนะครับผม ก็โอเคนะเบรกไม่สะท้านไม่สู้เท้านะครับผมการทรงตัวเมื่อกี้ก็ถือว่าโอเคโช้คไม่โยนไม่ย้อยเอาเดี๋ยวขอปาดไปซ้ายสุดหน่อยนะครับนี่
อ่าเดี๋ยว
นะครับผมขอขวาสุดอีกทีได้ไหมนะครับ โอ้โอเคเลยนะครับ สนุกเลยคนขับเนี่ย ถือว่าการทรงตัวการขับขี่ดีนะครับผมเกียร์เปลี่ยน
ค่ะ
smooth นะครับผมกำลังเครื่องดีนะครับก็ ไม่มีความผิดปกติใดๆนะครับผมสภาพพร้อมใช้งานนะครับผมสำหรับคันนี้ใครสนใจอยากมาทดสอบมาลองขับก็ยินดีเลยนะครับผมติดต่อเข้ามาได้นะครับผมที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ครับ
หลังจากที่เราไปลองขับมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่บอย
ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ปกติดีนะครับผมทั้งเครื่องยนต์
ค่ะ
ระบบช่วงล่างระบบการทรงตัวนะครับผมเครื่องยนต์ฟิตกำลังแรงอัดดีนะครับผมเกียร์เปลี่ยน
ค่ะ
smooth เฟืองท้ายไม่หอนอันนี้รถดีเซลเนาะขับหลังเราก็ต้องดูเฟืองท้ายด้วยนะครับผมการทรงตัวต่างๆไม่โยนไม่ย้วยนะครับผมระบบเบรกระบบล้อ
อ่าใช่ ค่ะ
สมบูรณ์แบบดีนะครับผมยางไม่ดังลูกปืนล้อไม่หอนเบรกไม่ดิ้นไม่สะท้านพวงมาลัยไม่สั่น
ค่ะ
พูดง่ายๆว่าสภาพพร้อมใช้งานครับ
ใช่ค่ะ
สามารถมาทดสอบมาลองขับได้นะครับผมก่อนเลือกซื้อก่อนตัดสินใจนะครับผม
ใช่ค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ GT Premium ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้ราคาก่อนเก็บงานจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หลังจากมีการเก็บงานแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของราคาที่ปรับเปลี่ยนขึ้นมานะคะ และของเราเนี่ยยังมีการรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้เริ่มต้น สอง ปี สองหมื่น กิโลเมตร จากบริษัทฟิกแมนเลยนะคะ และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศไทยให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ อ่า แล้วพี่บอยคะ คันนี้กำหนดเสร็จเมื่อไหร่คะ
ครับผมก็กำหนดการเก็บงานของคันนี้นะครับผมจะอยู่ที่
จ้ะ
ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้นะครับผม
ค่ะ
แต่ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลนะใครดูคลิปเราแล้วสนใจอยากจะเข้ามาชมรถอยากจะมาดูทุกขั้นตอนการผลิตของเรายินดีเลยครับผมนะครับอ่า
ค่ะ อ่ะก็เข้ามาดูก่อนได้เลยนะคะ
ทำนัด confirm มากับฝ่ายขายเราได้เลยครับยินดีเลยครับ
ค่ะ อ่ะ และสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็โทรติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด หรือ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด หรือ หรือใครมีข้อสงสัยอะไรนะคะ คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ มิ้นท์และพี่บอยขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ